ถ้าคุณกำลังคิดว่าคุณแก่เกินไป สายเกินไปที่จะเริ่มต้น จนไม่กล้าทำในสิ่งที่ฝัน ฟังนิทานจีนเรื่องนี้ค่ะ มีหญิงชราอายุ 80 ปี อยากเรียนทอผ้า ทุกคนบอกว่า แก่เกินไปแล้ว สายเกินไปแล้ว แต่หญิงชรากลับยิ้มและพูดว่า ถ้าไม่เริ่มวันนี้ ฉันจะยิ่งเสียดายกว่านี้ ถ้าไม่เริ่มวันนี้ ก็จะยิ่งสายกว่านี้ เธอค่อยๆเรียนรู้ ทีละนิด ทีละน้อย จนในที่สุดก็ทอผ้าได้สำเร็จ อย่าให้ตัวเลขอายุมาหยุดความฝันของคุณ เริ่มวันนี้ เพราะวันนี้คือวันที่ใช่ที่สุด